อ่าโอเค กูรั่วเลยนะครับผมมีน้องบอกว่า Polar Bear ไม่ยากเพราะพี่ทำ quest ธรรมดาครับ ไม่ใช่ quest Beesmas อ่าสวัสดีคนดูนะครับ พี่ขออนุญาตแก้ไข quest ของตัวเอ่อ Polar Bear นิดหนึ่งนะครับพอดีตอนตอนที่อัดคลิปลงไปเนี่ยพี่พี่จำพี่ดู quest สลับกันนะครับแล้วก็เอ่อก็เลยมีน้องทักมานะครับว่าเฮ้ยพี่ที่พี่ที่พี่รู้สึกว่ามันง่ายอ่ะเพราะว่าอ่า เอ่อไปบอกขั้นตอนการทำ quest ของ Polar Bear ปกตินะครับเป็นเป็น quest ปกตินะครับมันก็เลยดูง่ายนะครับ อันนี้พี่ก็เลยเอาอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับอีก ไอ ดี หนึ่งอ่ะมามารับ quest ของอ่า Devil Bear นะครับแล้วก็อธิบายใหม่นะครับอธิบายใหม่เลยนะครับ <laughs> กูรั่วเลยนะครับ อ่ะนะครับกากดรับไปนะครับ Devil Bear เออ กูอยากฮาเลย นะครับอ่ะ Polar Bear นะครับผมก็เก็บ pumpkin นะครับเก็บเก็บเก็บที่ pumpkin เนาะนะครับก็เก็บที่ pumpkin เนี่ยอันนี้ก็เป็นสายฟ้านะครับก็เอ่อจะลักษณะการเล่นมันก็จะต่างๆกันนะครับ กับ ไอ ดี หลักอะ ไอ ดี หลักของพี่เป็นลังแดงนะครับผม อ่ะแล้วก็เอ่ออันที่สองเนี่ยอันที่สองก็คือให้เก็บ bloom นะครับเก็บ bloom เอ่อห้าสิบนะครับเก็บก็คือเก็บดอกไม้เนี่ยห้าสิบห้าสิบกลีบนะครับห้าสิบห้าสิบกลีบเออนั่นแหละเนี่ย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  เนี่ยเนี่ยนะครับเก็บ bloom ตรงนี้นะครับห้าสิบห้าสิบห้าสิบกลีบนะครับ <coughs> อ่ะโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเนี่ยให้ไปตีมดเนี่ยครับตีมดเอ่อห้าสิบตัวนะครับตีมดห้าสิบตัว กูถึงว่าไอตอน stream อ่ะตอน stream อ่ะน้องมันมาถาม quest กูไม่คุ้นเลย Polar Bear นี่ครับตีมดห้าสิบตัว นะครับอันที่สามนะ นะครับรู้สึกว่าตัวเอ่อ quest ant เนี่ยมันจะนับเฉพาะ ant นะครับมันจะมันจะนับเฉพาะ ant นะครับ ไอพวกอ่า ant ที่มันมียศศักดิ์อะไรพวกนี้พวกไฟพวกเอ่อ army อะไรพวกนี้ไม่นับนะ ก็คือต้องเป็น ant ant เลยอะ ant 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 อะนะครับเห็นป่ะตีไปหลายตัวแล้วไม่ไม่ quest ไม่ขึ้นนี่ครับอ่าโอเค นะครับได้ quest แล้วอันนี้เดี๋ยวพี่ re ตัวเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ respawn ไปเลยนะครับ นะครับแล้วก็ถัดมาก็คือให้ตีเห็ดเนี่ยครับตีเห็ดสิบต้นนะครับตีเห็ดสิบต้นก็เดี๋ยวต้องรอเวลานะครับรอต้องรอเวลา นะครับก่อนหน้านั้นก็จะมีเอ่อ อันถัดมาก็คือ pop rare puffroom นะครับก็คือเอ่ออันบนเนี่ยคือตีเห็ดสิบต้นใช่ไหมอันล่างเนี่ยคืออ่าตีเห็ดระดับ rare นะครับต่อมาก็ให้เก็บเอ่อ sunflower seed นะครับก็ฟาร์มที่ sunflower เนาะหรืออาจจะอ่าเป็นการ ปลูกต้นไม้ก็ได้นะถ้าปลูกต้นไม้ก็จะไวหน่อยนะครับหรือไม่งั้นก็หาเก็บเอา หาเก็บพวกเอ่ออะไรวะ sparkle นะครับ sparkle มันก็ได้นะ ฟาร์มปกติมันก็ออกนะครับแต่ว่ามันช้านะครับ ฟาร์มปกติมันก็ออกแต่ว่ามันช้านะครับเห็นป่ะเนี่ยกว่าจะออกแต่ละเม็ดนะครับนานเพราะมันต้องเก็บตั้งห้าร้อยนะครับห้าร้อยแนะนำให้ปลูกต้นไม้ดีกว่า นะผมแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยให้เก็บ bitterberry นะครับ bitterberry ห้าสิบอันนะครับ bitterberry Bitter Berry เนี่ยมันได้จากเอ่อมีโอกาสได้จากการตีไก่เนี่ยครับตีไก่มันโดนะ ตีไก่มันโดนะครับเอ่อตีเห็ดนะครับตีเห็ดอีตอนเอ่อตอนที่เราทำ quest เอ่อตีเห็ดสิบต้นเนี่ยอาจจะได้ก็ได้นะครับ อาจจะได้ก็ได้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็เอ่อตี monster นะครับหรือไม่งั้นก็เอากระถาง pesticide นะครับกระถางเขียวนะครับมาวางที่แมงมุมนะครับแล้วก็รอสี่ชั่วโมง นะครับสี่ถึงแปดชั่วโมงใช่ไหมแปดชั่วโมงใช่ไหม pesticide นะครับก็จะ ก็จะได้ quest เสร็จ quest นี่ครับ <coughs> Bitter Berry อ่ะนี่ครับอันนี้นะ Bitter Berry อันนี้คือ Bitter Berry เนี่ยก็ตามนั้นนะ <laughs> เป็นคลิปแก้ไขนะครับก็ไม่อยากให้ยาวนะครับผมโอเค thank you นะครับแล้วก็ sorry ด้วยนะครับที่ไม่ได้มีการตรวจทานในการก่อนที่จะลงไปนะครับผม